ในวาระครบรอบ172 ปี วันพระ ราชสมภพเสด็จพ่อร.5 ในวันนี้ 20 กันยายน อยากให้หลวงปู่ ได้แผ่อุทิศ ส่วนบุญกุศลให้กับทุกคนที่ได้ช่วยให้การเลิกทาสสำเร็จและเหล่าทาสทั้งหลายเจ้าค่ะ พ่อไม่เคยลืมหรอกลูก นี่แหละว่าปฏิบัติธรรมใหม่ๆนี่ ทำไมว่าตั้งนี้เป็นฆราวาสลูก มันจึงฝันอย่างนี้ฝันแปลกๆนะลูกนะ พ่อจะพูดให้ฟังนะ มันจะเป็นช่องเล็กๆนี่ เท่ากับรูเข็มนี่แหละ สว่างอยู่ เล็กๆนะ แต่ตอน คือพูดถึงว่า มันใหญ่แต่มันเล็กเข้าแบบนั้น พอเข้าใจไหม ลูกพูดให้ลูกที่ชื่อว่านางสาวนพดาพิมพกร ทำไมยังฝันอย่างนี้ กำลัง ปฏิบัติธรรมอยู่นี่เป็นฆราวาสนะลูกนะมันเป็นฆราวาสเลยนะ เสียงดังปิ้ง วิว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 มองดูมันจะเป็น ไอ้สว่างสว่างใหญ่ๆนะลูก สว่างใหญ่ๆก่อนนะลูกนะ แล้วก็มาดูดร่างเราเข้าไป แปลกๆนะลูกนะดูดเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปเหลือเท่ากับลูกเข็มแป๊บเข้าไปในช่องนั้น แล้วก็ไปอีกโลกหนึ่ง เห็นไหมล่ะ โลกนี้ เป็นโลกของรัชกาลที่ 5ตั้งโต๊ะ เช่าบูชาพระเต็มอยู่นะลูกนะ ทางด้านอีกทางด้านหนึ่ง ก็จะเห็นลานเครื่องบิน อีกทางด้านหนึ่งก็จะเห็น การเลิกทาส ตั้งแต่เป็นฆราวาสเป็นอยู่เรื่อย เป็นอยู่เรื่อย เขาแล้วไปล่ะ ตอนนี้ก็เลยบรรพชา พอบรรพชาอุปสมบทใหม่ๆเป็นอีก เป็นมาเรื่อยๆเป็นมาเรื่อยๆ จะมาหยุด พอพักได้ก็เมื่อปีพ.ศ. 2545 หลังเพ็ญ15 ค่ำเดือน 10พอพักได้ตอนนี้ แปลกกันนะลูกนะ ขนาดเป็นพระนี่ขนาดเป็นพระนี่ยังฝันเห็นตลอด ฝันว่ากำลังเดินจงกรมอย่างนี้เสียงมาแล้วลูกนั่นสว่างวาบออกมา ใช้คำนี้ลูกนะแล้วก็ ดูดเอาร่างเราเข้าไปขนาดฝันนะฝันว่าเดินจงกรมหรือฝันว่านั่งภาวนาอยู่เนี่ยลอยแป๊บเข้าไป เอ้าท่านอาจารย์ ท่านกลับมาในโลกเก่าอีกแล้วเหรอ เห็นไหมล่ะ แปลกนะลูกนะ พูดให้นางสาวนพดาพิมพการพิมพกรลูกทราบแปลกนะลูกพ่อนี่นะ เอ๊ะมันเป็นอะไรเป็นอะไร วันนั้นก็เลย เอาละว่ามันมาบ่อยก็เลยถามพวกนั้นก่อนนะว่า ฝันนะลูกฝัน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 เป็นพระนี่แหละ ฝัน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 ก็ว่ากำลังเดินจงกรมอยู่ เดินไปเดินมาปั๊บ วับ สว่าง วาบออกมาแล้วก็กลืนร่างเข้าไปเร็วๆเล็กเท่ากับรูเข็มแป๊บเข้าไปนั่น ไปอีกอยู่ภพหนึ่งของรัชกาลที่ห้า เราก็เลยถามอ้าว เอ๊ะให้ถามหน่อยว่า เขาได้เขาพูดก่อนไง ทำไมอาจารย์เก่งเนาะแบบนี้นะขนาดฝันนะนี่ถ้าอาจารย์เก่งเนาะ สามารถที่จะย้อนอดีตมาได้ ฮะ เขาฝันเฉยๆหรือเปล่าก็เข้าใจอยู่ว่าแต่นี่คืออดีตชาติของท่านพระอาจารย์ป่ะ ก็เลยเล่าเรื่องอดีตชาติให้ฟัง แล้วก็ทำภาพเก่าๆมาให้พ่อดูนะลูกนะ ว่าเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่โอ้ เราสละชีพสละชีวิตเพื่อต้องการช่วยพระองค์ในหลวงร.5เลิกทาส ขนาดนั้นลูกนะ มีไอ้ พวกที่ไม่ยอมเลิกทาสมีเยอะ แปลกๆนะลูกนะ เขาก็พูดให้ฟังเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ มีการกระด้างกระเดืองมีการที่จะโค่นบัลลังก์ เพราะไม่ต้องการเลิกทาส หลวงปู่จึงเตรียมพร้อม สืบไม่สืบกันสืบสมัยก่อนนี่ไม่ได้เหมือนสมัยปัจจุบันนะลูกนะมันสืบมันยากนะลูกนะหลวงปู่จึงเตรียมพร้อม บวชเป็นพระ นั่น ได้เรื่องละ ไปวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้างบวชไปนะลูกนะสืบไปสืบไปฝัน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  นี่แปลกๆนะ สืบไปพอสืบได้เรื่องปั๊บ กลับมาเท่านั้นนี่ มาสึก ปลอมตัวเป็นโจร สมัยนั้นสมัยร.5หลวงปู่เก่งมากพูดให้ลูกหลานที่ชื่อว่านพดาพิมพกรทราบหลวงปู่เก่งมาก ฟัน แทงไม่เข้ายิงไม่ออก ขนาดนั้นนะลูกนะ ผ้า มัดผมผมยาวๆแล้ว ทรงฮิปปี้หน่อย ตัวใหญ่นะ ไม่ได้ตัวเล็กเหมือนกับชาตินี้นะลูกนะ นี่คงเป็นวิบากกรรมไปฆ่าคนเยอะนั่นแหละ มันมีอยู่กลุ่มตระกูลใหญ่ๆอยู่4กลุ่ม กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีบารมีมากสามารถที่จะรวมก๊กนั้นก๊กนี้กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเข้ากันเพื่อโค่นบัลลังก์ไม่ต้องการให้มีการเลิกทาส เห็นไหมล่ะ เขาต้องการที่จะให้สี่ตระกูลใหญ่นี้เป็นดองกันเพื่อต้องการความเข้มแข็งในการที่จะโค่นบัลลังก์ ฝัน ไม่ได้มีใน ประวัติศาสตร์นะลูกนะฝันก็ฝันเฉยๆนี่เล่าความฝันให้ฟังไง มีฝันแปลกๆนะลูกนะ ว่างี้แต่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวนะลูกนะ <laughs> ฝันเป็นเรื่องฝันตลอดนะฝันต่อกันยาวเพื่อตั้งแต่เป็นฆราวาสจนถึงปีพ.ศ. 2545มันจึงจบลง นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ นี่ พอนึกปั๊บได้เรื่องได้ ปลอมเป็นมหาโจรเลย บินเดียว เข้าไปเพื่อต้องการฆ่า สี่ตระกูลใหญ่นี้คือเอาหัวหน้าเป็นหลัก เมียลูก อะไรก็ตามล้างโคตรให้หมด โอ้โหโหดนะ มันไม่ยอมอ่ะคือเอาประเทศชาติไปเลย ไม่ได้เอานี้เอานี้ว่านะลูกนะไม่ได้เอามันไอ้พวกนี้เอาประเทศชาติอย่างเดียว คนไม่กี่กลุ่มกับคนที่ต้องการที่จะเลิกทาสไม่ใช่ธรรมดาเขาต้องตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากขนาดไหนพี่นาดูที่ลูกเนี่ยฝัน โอ้ฝันนี่สุดโต่งนะ เราต้องการเลิกทาสคนไม่ใช่น้อยเป็นหลายล้านที่นี่แหละ เนี่ยนะที่เป็นทาสของเขานะ เขาสงสารนี่ก็ไปดูที่ เวลาที่เขาไปขายทาสนี่ลูกเนี่ยก็เหมือนที่ว่าไอ้อะไรล่ะเหมือนเขาขายวัวขายควายที่บอกว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยแบบเดียวกันเลยนะ ผัวร้องไห้ไอ้เมียร้องไห้กอดผัวลูกร้องไห้กอดผัวเพราะไม่มีอะไรจะกินไปขายผัว กอดกันร้องไห้ดูที่ลูกนะ ต้องร่างกายต้องใส่เฉพาะผ้าเหน็บอย่างเดียวต้องดูร่างกายกำยำเขาจึงจะเอาไปเป็นทาสผู้หญิงเหมือนกันต้องเอาหน้าตาดีๆเอาอะไรไปเป็นทาสเขาเป็นบำเรอเขา หลวงปู่เห็นเหตุนี้ด้วยความเมตตาสงสารหลวงปู่ต้องการเลิกทาสฆ่าคนไม่กี่ตระกูลกับคนอีกหลายล้านชีวิต พี่นาดูที ฝัน โอ้โหด เล่าให้ลูกหลานที่ชื่อว่านางสาวนพดาพิมพกรทราบพอลูกจำได้ พ่อไม่เคยลืมลูกๆนี่ แต่พ่อไม่พูดเดี๋ยวก็จะหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อีกแต่ว่าลูกเขียนมาพ่อก็เลยพูดให้ฟัง เข้าไปงานใหญ่ คนลุมเลยนะตอนแรกนี่พ่อกับแม่ทั้งสองฝ่ายลุม หลวงปู่เชือดคอตายหมด ไม่ใช่น้อยๆคนในนั้นถ้าใครเข้ามาขวางตายหมดไม่ได้เกี่ยวกับว่าลูกเล็กเด็กแดง ผู้ที่ตายสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าบ่าว ทั้งสองคน นั่นแหละ ชุดเจ้าสาวทั้งสอง มาทำผู้ยี่ผู้ยำแล้วก็เชือดคอทิ้ง นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน แต่หลวงปู่ทำเพื่อประเทศชาติ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง วิบากกรรมนั้น กับผู้หญิงสองคนนั้นแหละ คาถาก็เลยเสื่อม พอคาถาเสื่อม เขาก็เลยจับหลวงปู่ได้แล้วเข้าสู่แดนประหาร หลวงปู่ยอมรับชะตากรรม ไม่ให้มี ที่จะบอกว่าเราเป็นเชื้อสายระดับไหน คือเป็นเพียงมหาโจรอย่างเดียว ไม่ใครรู้ไม่ใครทราบเรายอมรับผิดคนเดียว และไม่มีการบอกต่อว่าเราเป็นถึงระดับเจ้าอยู่ทางด้านนั้น พอเข้าใจไหมลูกขนาดนั้นเราพีชีพเพื่อชาติขนาดนั้น พีชีพเพื่อคนส่วนมากที่เป็นทาส มีกลุ่มที่นี่และเขาไม่ยอม เพราะเขามีทาสเยอะนี่ นั่นในสมัยที่พระองค์ในหลวงร.5เลิกทาส ปั่นป่วนอยู่นะลูกนะ พอลูกเขียนมาก็เลยระลึกถึงความฝันนั่นนะ อันนี้ความฝันเฉยๆนะลูกนะ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่พี่น้องความฝันเฉยๆความฝันเฉยๆเลยเล่าให้ฟังไงเรามันตื่นเต้นไงลูกหุ้ยไม่เคยเห็นเอ้ยไม่เคยฝันอย่างนี้จะบอกว่ามันตื่นเต้นอย่างนั้น นั่นเขาก็เลยจับเข้าสู่แดนประหาร มันเป็นจุดอยู่ยังเห็นจุด ไม่ได้ฟันคออย่างเดียวนะลูกนะ ประหารแบบพิสดาร นี่แหละ ประหาร ตัดคอกับแขนออกไปข้างหนึ่ง เพราะว่าโมโหให้เรามาก ฆ่าคนเยอะเราก็ยอมที่จะยอมรับว่าเราเป็นมหาโจรปล้นฆ่า แล้วทำไมจึงทำผู้ยี่ผู้ยำผู้หญิง ต้องการให้มันเป็นแบบมหาโจรจริงๆ ไม่ได้มีคำว่าโกรธเกลียดหรืออะไรเขานะลูกนะ ต้องการให้เป็นมหาโจรจริงๆต้องทำแบบนี้ต้องเหี้ยมต้องโหด เพื่อยอมรับชะตากรรมที่จะเทิกทาสให้ได้ ไม่งั้นสี่ตระกูลใหญ่กับอีกหลายตระกูลที่พวกนี้ได้รวมพลังกันนั้น จะทำให้การเลิกทาสไม่สำเร็จแปลกอยู่นะลูกพ่อนี่ ฝัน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  เลยเล่าเรื่องความฝันให้ฟัง พอตายปั๊บ จิตวิญญาณ ไม่ได้ตกนรก หลวงปู่ตายเป็นหมาอยู่3 ชาติ <laughs> ตายเป็นหมาอยู่3 ชาติ เป็นหมาถูกเขาตอนอยู่ทั้ง3 ชาติ ไม่ได้ลิ้มลองรสหมาเลยเป็นอย่างนั้นฝัน เอ๊ะมีแปลกๆนะลูกนะฝันก็เลยเล่าความฝันให้ฟังที่ลูกเขียน เรื่องวันพระราชสมภพเสด็จพ่อร.5ในวันที่ 20 กันยายนอยากให้พ่อหลวงปู่ได้แผ่เมตตาอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับทุกคนที่ช่วยในการเลิกทาสให้สำเร็จ งั้นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทหารกล้า หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลิกทาสฝั่งนี้นะ นางสาวนภดาพิมพกร ได้มาทำบุญให้ ขอให้พวกท่านทั้งหลายพึงรับทราบตอนนี้ จิตวิญญาณที่หลวงปู่ได้ฆ่าได้ทำลายเขานั้นหลวงปู่ได้แผ่เมตตาให้แล้วจบกันแล้ว ก่อนเพ็ญ15 ค่ำเดือน 10ตอนนี้ ไม่มี ข้องแวะต่อกันดี วิญญาณทั้งสองดวงที่เป็นผู้หญิงเขาก็อโหสิกรรมให้หลวงปู่แล้วก็จบตรงนั้น วิญญาณทุกดวงก็รับทราบนะ ให้รับทราบตามในนี้ วิญญาณ ที่ถูกจองจำ ที่ในเหตุการณ์เลิกทาสของพระองค์ในหลวงร.5หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลิกทาสผู้ที่มีใจรักชาติทหารกล้าทุกนายที่ยังไม่จุติเคลื่อนย้ายรับทราบตามในนี้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่ง ให้รับทราบตามในนี้ถ้าวิญญาณ ยังอยู่ยังไม่ไปเกิดตกทุกข์ได้ยากตกและกรรมลำบากพึงรับทราบการให้บุญในวันนี้นางสาวนภดาพิมพกรได้มาทำบุญให้ รับบุญกุศลนะ ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกัน สมัยนี้ก็ดังที่เห็น พระ ดีก็หายากคนดีก็หายาก กว่าที่จะมีคนดี เกิดขึ้นแต่ละคนแต่ละคนพระดีเกิดขึ้นแต่รูปแต่รูป งมเข็มในท้องมหาสมุทรก็ยังพองมได้แต่ยังจะงมหาคนดีพระดีแสนยากที่สุด ลูกเห็นไหมนะ เวลาที่เกิดศึกสงครามเกิดขึ้นว่าทำไมหลวงปู่จึงกระตือรือร้น ไปร่วมด้วยกับทหารช่วยเหลือทหารเป็นกำลังใจให้กับทหาร คงจะเป็นมหาเหตุมาหลายภพหลายชาติ นั่นแหละหลวงปู่จริงไม่คิดที่จะเลี้ยงสุนัข เพราะหลวงปู่ตายเป็นหมาอยู่หลายชาติอยู่ ด้วยเจตนาลามกจุกเปรต แต่หลวงปู่ยังไม่ตกนรกนะ บารมีของหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่จึงแน่ใจตายใจเลยว่าการที่ทหารกล้าปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองนี่จึงได้บุญมากได้อานิสงส์มาก บุญประมาณไม่ได้ แต่ในขณะนั้นหลวงปู่ระลึกถึงบุญไม่ได้แค่นั้นเอง ไม่ได้ระลึกถึงตัวนี้เพราะมันอาจมันหาร มันต้องการสิ่งเดียวก็คือต้องการเลิกทาส ถ้าไม่มีเรา คนอื่นก็ทำไม่ได้ นี่พูดถึงฝันในสมัยร.5 หรือบุญบารมีที่สั่งสมลงมานี่มันระลึกไม่ได้ที่มันก็เลยเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน เป็นแค่นั้นสามชาติ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน เดี๋ยวก็เกิดมาตอนนี้ปั๊บ เหมือนกับรับกรรมแล้วแค่นั้น นั่นแหละเป็นหมาก็ไม่ได้ว่าหมาโตตายอกตายอยากนี่หมาอ้วนๆด้วยหลวงปู่นี่กินอิ่มพีด้วย เพราะหลวงปู่ก็สร้างบุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยมานี่ เพียงแต่จิต มันไม่ได้ยึดในบุญในกุศลแค่นั้นเอง มันก็เลยเป็นจิตใจแบบสัตว์เดรัจฉานมันก็เลยเป็นหมาแค่นั้นเอง แต่ที่ให้ตกนรก ผมไม่มีทางอ่ะ ก็เพราะว่าบุญกุศลที่ช่วยคนหลายล้านคนที่เป็นทาส ถ้าเป็นไปตามความฝันนะ อย่าไปเชื่อมากนะลูกแล้วก็ฝัน อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณก็เป็นธรรมดาธรรมชาติก็เลยเล่าเรื่องฝันให้ฟัง นั่นก็วิญญาณทุกดวงก็รับทราบตามนี้นะรับบุญรับกุศลนะเขาโมทนาลูกสาธุ แล้วก็วิญญาณทุกดวงนะที่อยู่ในสมัยร.5ที่สู้ทุกข์สู้ยากร่วมกัน รวมถึงลูกทาสที่ถูกฆ่าถูกทำลายก็รับบุญและกุศลนะรับบุญและกุศล สาธุยทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุดาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังอดาสิเมงกาสิเมยติมิตาสกาจเม เปตานังดากินังดาจาบุมเบกตามนุสรังนาหิรุนังวาโสกวายาวัญญาปริเดวนานาตังเปตานามัทยาเอวังติทันติยตโย อายัญจะโคดากินาดินาสังกมิสุปฏิติตาดีการตังหิตายาสาทานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังนิดัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราลาบาลัญจะภิกขุนามนุปรินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนัปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมบมุตดานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต